น้องๆทุกท่านได้ประนมมือสาธุการพร้อมกันนะครับดังที่ ท่าน ท่านรองวันการบริจาคนั้นเป็นบุญอย่างยิ่งนะครับในโอกาสนี้ก็ได้อนุโมทนาโดยพร้อมกัน หลังจากที่ ท่านประธานพิธีและหัวหน้าส่วนราชการนั้นได้ถวายจตุปัจจัย กับขอกราบขอบพระคุณครับและต่อไปแล้วพระคุณเจ้าท่านนั้นจะได้อนุโมทนาเรียนเชิญพระประธานในพิธีกรวดน้ำ ผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านได้รับ
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะละโสยะถา มณิโชติละโสยะถา อิติโย วิวัจจันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ฆายุโกภวะสัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย ที ฆายุโกภวะสัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัต วันตรายโย สุขี ที ฆายุโกภวะอภิวาทนาสิ ริ สนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภะ